ครับผม บ้านเฮาให้โชคสวัสดีที่สุผู้สุคนครับผม ก็ มาตามแนวทาง ลาวพัฒนาของเซียนมืดคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ วันศุกร์ที่26ธันวาคม2568เด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งผลลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่พี่น้อง ลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ออก8 92ออก892เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนเลข2ตัวล่างนี่ก็คือ48เด้อพี่น้องเอ้ย48เด้อ48
มาแล้วบิ๊กซี่โย
เดี๋ยวมาเบิ่งกัน หลักฐานของเก่า ใกล้ปีใหม่ล่ะ ได้กันมาเนาะเซียนมืดนี่เลขวิ่งกับเขา4จับคู่กับเขา48ตรงๆเด้อพี่น้องเห็นว่าเลขมันออก48นี่ เข้า48ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อเข้าตัวร่องเพิ่นไปเน้นติด3พุ่นนะ เข้าตัวร่องก็บอกว่าเข้าตัวร่องเด้อพี่น้องเด้อ มา
เดี๋ยวไปนึงนะบิ๊กยังบ่ว่าง
วงกลมเอามั่งนึงกัน
แป๊บ
เข้าตรงๆแล้วพี่น้องของคนก็เป็นบนล่างไปกำนะแต่มันเข้าตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวลองเขายังบ่ว่าง
เห็นบ่เลขมันออกกัน92กับ48เข้า48ตรงๆพี่น้องเฮาก็สิได้สิหมานกันอยู่ดอกเนาะ เลขก็บ่ได้หลายคู่ปานใด6คู่6หางบนล่างไปกลับนี่มันก็บ่ถือว่าบ่หลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ บ่หลายแล้วก็บ่มินเกิน บ่มินเกินก็คือหน่อยนะพี่น้อง6คู่6หางนี่
มันจะ ตีทำไม
ศุกร์ที่26ธันวา
ไอ้บิ๊กก็เสียงว่าจะไหนวะ
มีเสียงแหน่เนาะพี่น้อง ใช่ล่ะตื่นแต่เช้าสิไปนั่น สิไปเข้าค่าย นอนเล่นเซ้ยที่พี่น้องเอ้ย หนาวๆกับเปิดพัดลม เป็นไห้เป็นหึ่ง หนาวก็หนาวเปิดพัดลมเสย ตี 2กับปิดแอร์ยังปิดแอร์แล้วก็ต้องเปิดพัดลมเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ย แต่งตัวไว้ท่าละ ที่ไปเข้าค่าย
เขาใส่ใจซาเต้
นอนเล่นโทรศัพท์เซ้ยพี่น้องเอ้ย หนาวบ่เป็น เงืด ยังเปิดพัดลมอยู่เด้อนี่หนาวๆ นึกแต่ว่าร้อนนี่ล่ะหนาวๆ เปิดแอร์ฮอดตี 2ได้ร้อยปิดเอา 1 2
ตี
5 6 7
โอ้
เอาบักหลาห้องหยังเนาะ
ต้องได้เยี่ยมกูวี
วิ่งบนล่าง
ไปถึงดีก็คนละเสียเลยเนี่ย หลัง
1กับ2เด้อพี่น้องเด้อ หลายจะเว้าดังหลาย หลายจะเว้าดังหลาย พ่อพ่อแม่แม่เพิ่นสิรำคาญ เน้นสอง เน้นสองเด้อพี่น้องเด้อเน้นสอง เก้าให้เป็นตะอยู่พี่น้อง มาหาเก้าแล้วก็มา92 25 26 27 15
ลูกว่ากูไม่
16 17 ไม่เลขสามตัวได้พี่น้อง เลขสามตัวเพิ่นงวดที่แล้วก็บ่เข้าหรอก
โอ้ แม่งเบียดกูจะมึงได้ ยังในเบียดมึงเบียดกูจะกูได้มึงได้
8 2 7
ดีละ
9 2 6งวดที่แล้วก็เน้นติดสามหมด มันขี่มาตัวร่อง หนึ่งซะ แม่นบ่พี่น้อง งวดที่แล้วก็เน้นติดสามหมดวันนี้มันเน้นติดสองหมดเอา ระวังแบบ สองหาน้ำนั่นแหละ
เอา ลูกเท่ากับที่ผู้ดี
วันศุกร์ที่26ธันวาคม2568ลาวเซียนมืด เลขวิ่ง1 2 5 6 7บนล่างวิ่ง1กับ2เพื่อนเน้นที่2
ลบ
25 26 27 15 16 17เอาเลข3ตัวก็ได้ขีด
มันกูบ่ได้
เอาไปแล้วพี่น้องเงียบแล้ว ส่วนเลข3ตัวนี่มัน827 926เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเน้น26 27นี่ล่ะพี่น้องเลข6คู่6หางบนล่างไปกลับเด้อ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา คันมักก็จังจัดบ่มักเฮาก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ดูเพื่อความบันเทิงอย่าไปซีเรียสเนาะพี่น้องเนาะเอา ขอบบุญขอบคุณเซียนมือได้หลาย ขอให้พี่น้องเฮามันหมานกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับผม